โอ้เนี่ยกระปูเห็นหลายอีหลี
นี่นี่
จับเอาจับเอา
ยัง
เอา
ยังไพ่ใส่ละ
นี่นี่ตัวนี้นี่
หอยนี่ว่าพี่น้องอยู่แบบนี้เลยเนาะ หอยนาหอยนา
มาก้านเขียดเนี่ยตัวบักใหญ่
โอ้กับปูนาเนาะคักเลย หนึ่ง
โอ้ยตัวนะไปให้ตัวหนึ่งตกมาตัวนี้ให้ได้
สอง
เบิ่งลุ้นน้องกันลุ้นน้องกัน
สาม ปอ
สองตัวได้ตัวเดียว
บว่า ปอ บว่า โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
มันจะอย่างยากนี่อย่างหาครับ
โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องเนาะ กลางคืนเนาะ <laughs> ลงมาทางทงไห่ทงหน้าพี่น้องผู้ อ่ามาพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมบรรยากาศยามกลางคืน <laughs> โดยมาหาเก็บกับปูเก็บหอยเนาะผู้ว่าได้โต
ในเกียรติทรายนะ ในทราย ปล่อยไป
บ่ได้ตั้งใจมาเก็บพี่น้องมีแต่ว่ามาการเคียดว่ะ
นี่ ที่หอย
แม่นแต่ว่ามันอ่าเห็นกระปูแล้วก็หอยบ่กระปูหลายๆ
กระปูนะ ที่เต็มเลย นั่งให้กับข้าวเดียวนะ
โอ้ สบายดีเด้อ
สบายดี มีหอยนี่
<laughs> แม่น
มีหอยยังยังมีหอยนะได้พี่น้อย
ป้ากระปูหลายๆพี่น้อง
นี่
เด้
ยังมีหอยโข่งอยู่หลายหลาย
แม่น
เดี๋ยวเราจะไปหากันไปหาเก็บหอยโข่งต่อ
เอาไปตำใส่หมักตองเนาะเด้นี่กระปูตัวนี้ อืมค่ะอันนี้
โอ้ในตัวนี้นี่นี่
อืม
โอ้หักเลย
หอยก็หลายๆพี่น้องมีอยู่
ย่างไปตามใส่หมักโต้
แม่นเพราะว่ายามนี้ยามหมักตองเนาะ
มันอันนั้น
บ่ได้เอาขู่มาบ่ฮู้ว่าอันมันสิมีหอยกับกระปูเนาะ
สิมาก้านเขียด
บัดนี้ฝนบ่ตกก็เลยได้เก็บหอยกับกระปู
พายังพาลงมาเด้อ
เออ
ปูทั้งปูหัวจังหวะ ตัวน้อยก็เอาเนาะพอดีใส่หมักต้องพอดีผักตามหมักต้อง
แม่นตำใส่หมักตองแซ่บๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นเคยกินหรือบ่เนาะ
เด้เห็นบ่
เด้โตนะ แบบพอดีอันนั้นเนาะบ่เห็นถ้าอันนั้นนะ
นี่
บ่ยังไผใส่หลายเออ
เห็นบ่
เห็นเด้
เออจังเบิ่งเต็มอยู่นี่
แม่น โตพอดีพอดี
อ้าเก็บเอาเก็บเอาข้าวเดียว
เด้นี่ตัวนี้กระปูนี่ อืมผักเลย
นี่ตัวนี้นี่ โอ้
อ๋อ
ตะ
หลายแฮงอีหลีกระปูนา
หอยน้ำมันนี่ดิ
หอยก็มี <laughs> ผักแห้งพี่น้อง
หักอีหลีเบิ่งบัดขึ้นยังสิทอกันเบิ่ง
อ้าได้ยินเสียงรถเพิ่นแหน่เด้อเนาะเพราะว่าไกลทาง คงหน้าไกลทางเนาะ โอ้
นี่
ผักอีหลี
หักไอหลีกลางเว้นบ่มีในกระปู
หลายๆ เอาไปต้มเนาะหอยนะ
กระปูหอยเอาไปต้มไม่ใช่หอยแซ่บซ้ำ
หอยธรรมชาติเลย มาเด้อมาเด้อมาเก็บหอยกับปูนำกัน
ไม่ขึ้นจะแรกกระปู
<laughs> อืม
นี่ตัวนี้ก็ได้
นี่นี่หอยนี่
นี่กระปูหรือหอย
เอาเนี่ยบ่มีมือเอาเด้
โอ้เนี่ยกระปูเห็นหลายอีหลี
นี่นี่
จับเอาจับเอา
ยัง
เอา
ยังไผใส่ลายมันก็บ่เห็นคือกัน เห็นบ่ แถวทางหน้าเพิ่นก็มาก้านคือกันเนาะเห็นโคมเพิ่น
เป็นก้านบ่
แม่น
ถ้าเป็นก้านหยังแหละทั้งกระบุง
ก้านเอากระปูหอยนี่แหละ
เรียกว่าก้านคือก้านนี่มันจะ
เห็นเพิ่นถือขู่ได้
เออคือที่เหมือนก้านหอยคือกันนี่แหละ
มีขู่พอ
ราคาแพงนะ
เด้นี่หอยตัวนี้
นี่บ่
แม่น
นี่
ก็ตัวใหญ่เติบเนาะ
หอย
มีแต่ตัวพี่ๆบ่จักมากๆเด้ตัวนี้กะ
ไป
แม่นบ่จักว่าเน่าเลย
หอยหอยหอยยังยังยังในกระปูนี่
โอ้
นี่เฮโจ้เลยเอ๊ะครบผู้เจ้าละ
เด้ตัวนี้กะ
เนี่ย
ป้ากระปูน่ะสองโตวอยู่นำกันเลยพี่น้องป้าปูนาเนาะ
ไม่ใช่ บ่แม่นอันนี้นะพี่ตัวนี้
ตายเลยบ่ป้า
มันมันลอกคราบนี่พี่ตัวนี้นี่
หอยนี่ป้าพี่น้องอยู่แบบนี้เลยเนาะ หอยนาหอยนา
นี่ตัวนี้
อืม เด้ตัวนี้กะ
หอย ทั้งหอยทั้งกระปูขักไอลี
ป้าเห็ดกบโดบอยู่เนาะพี่ตัวนี้กะเออหอยหลายๆ
ไอลีเนาะ
นี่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 
ไหนอันนี้หอยจูบเนี่ย
หอยจูบบ่บ่เอาเนาะ
ว้าวนี่เอาตัวนี้เอา
เอาเลย
พอได้แกงเลยนะ
แม่น หอยหลายๆมันอยู่ตามน้ำอันทงไฮทงนาเนาะ
แมน
เด้นี่ กระปูนี่บ่มีมือจับนำ
มันกระปูปูกระปูกระปูนี่ปูตัวไงนี่
นี่เด้
อืมเดี๋ยวนี้บอกสองตัวนี่นี่
มาจับเอาเลยหลังจากที่ว่าฝนเซาตกมือหนึ่งเนาะ
<laughs> สบายอีหลี
<laughs> แม่นมาจับเอาเลย
ป้าบ่ได้เอาขู่ที่เต็มเลยได้นี่
แม่นเฮาบ่ฮู้ว่ามีเด้ตัวนักอะ
โอ้ยเต็มกว่าคักหอยกับพ่อหอย
โถ บ่ได้เอาขู่มาเนาะเด้ตัวนี้กะตัว
คักอีหลีนี่
อืมหอยนาเพิ่นเอิ้นหอยหยังเกาะ
อื ม หอยโข่ง
ปลาเขียดก็มีพร้อมเห็ดเห็ดอันนั้นอยู่
หอยโข่งราคาแพงนะ
เด้นี่
ไหน
ตัวนี้ตัวนี้แข็งๆนะ
นี่เอาเข้าไปแล้วอยากไปหาแนวใส่เนาะ
แม่นหาแนวใส่อะ
โมเมนนะมันลอกคราบนะ
เราขาดเลยบ่
มีคนลงมาคือคุณ
ขาดอะไร
งัวลง
ได้หอยหยังซะ
เดี๋ยวกระปุกกระปุก
เดี๋ยวนี้ใหญ่ๆนี่
นั่นหอยหอยโข่ง
เอาดู บ่มีหอยมือจับพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
บ่ฮู้ว่าสิหลายปานนี้เนาะผู้ป้ากับปูกะ
ปุ๊บ แล่นนุ่นๆเอ๊ะ
ลงในน้ำในแห่งหลาย
ทั้งหอยทั้งกระปูบัด
สิเต็มในแนวใส่กันแล้ว
มันใส่บุมีบัดเห็นอะไรวะ
<laughs>
มาก้านเขียดในตัวบักใหญ่
โอ้กับปูนาเนาะคักเลย
มันอันนั้น
แม่น
ถือแต่กระตุกมา
แต่เก่ากับบ่ได้กล้ามาบ่ฮู้เลยว่ามี
บ่เคยบ่บ่วันมีทำบ่จักเนาะ
แม่นเพราะว่าอันเฮาบ่มีหมู่มานำเด้กลางคืนเนาะ
กลางเว้นบ่มีได้มันขึ้นแต่กลางคืน
กลางเว้นบ่ได้เห็นบ่ได้มีจักโตเลย
บ่มีกลางเว้น กลางคืนนี่ขึ้นเบิดทั้งหอยทั้งกระปู
แม่นต้องได้มาการเอาเนาะเด้ตัวน่ะตัวน้อยบ่เอาก็อย่า
เต็มเต็มเต็มหน่อยน้อย
ปล่อยไว้ซะตัวน้อยน่ะ
หมูแผ่พันนั่นแต่กระปูนี่
แม่น
กระปูนี่ก็คือว่าคุดแล้วเนาะ
แม่นไปขุดน่ะป้าขุดน่ะยากยากเพื่อสิได้
คือยังหลาย
ยามเว้นนี่ขุดจนดากดูน
ยังคืนมาแล้วพวก
<laughs> ขุด แม่นคือเห็นนั่นแหละพี่น้องพากันมาขุดนะเพื่อสิได้ตัวหนึ่งเนาะ
นี่
อันเมื่อยเบิดแขนกะ ยังบ่ถึง
ยังคืนละย่างไปน้อยเดียว
มีแต่ทางบ้านไอ้เก่งเพิ่นเอาสบายสบาย ใส่
นี่กลางคืนนะ
ผู้ไต่เอาอยู่
เห็นปะ
แม่น
อืมนี่กลางคืนก็ไต่
ทางบ้านเพิ่นน่ะใส่รอบอีหยังเอาก็ได้เนาะ
เออทางบ้านน่ะมันตัวใหญ่
อันนี้นะเป็นกระปูนาตัวน้อยเนาะ
แบบว่ากับกระปูคล้ายคือกระปูหินเนาะ
แม่นมันสิเป็นสีสีม่วง
หน้านี่แล้วกระปูอยู่ในเซกะ
แม่น ผู้ได้ยินแต่เสียงเขียดเด้อเนาะเสียงเขียดเสียงกบ
ตัวน้อยแต่ว่า
ฮ้องอวดๆเอียดๆ
ถ้ามาหาทางพี่ มันใส่ห้างนี้แหละเต็มนะเห็นไหมเนาะ
แนวใส่เต็มแล้วบัดนี้ บ่ได้เอาขุมาบ่ฮู้ซ้ำ อืมมาเบิ่ง
สิแว่ยืมตั้งแต่นอกผูนี่เนาะ
<laughs>
แต่ทางพี่นะจะมีอยู่น้ำใส
อืม
นี่แค่ไหนนะหลายบ่
เด้ อ๋อหอยน่ะตัวน่ะ
โอ้ย
เด้ฮะ ดำๆนะ
กระปูกระปูกระปู อู้
เฮาก็สิลงเลยก่อ
อู้สองตัวเอ๊ะเอ๊ะครบมือ
<laughs>
นี่สองตัวเลย
ค่อยๆเด้อป้อผู้ จับเทื่อละสองเลยเพิ่นเฮ็ด
งูมันนี่มันเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เด้ฮะตัวน่ะยื้อเอาดูน้ำเด้อ
ปูกระปูโอ้ตัวตัวใหญ่
อืมใหญ่แฮงอันนี้
<laughs>
เด้ตัวน่ะฮะยื้อเอาแหน่
กี่หอยบัดนี้เอามันอ๋อซ่อนกันสองตัวใช่ไหมกี่หอยนี่
จ้ะ ป้อเบิ่งเบิ่ง
กี่หอยเด้ออันนี้เด้อ
ผู้ผู้
นี่ก็ปูสั่งกัน
กระปูก็มีหอยก็มี
มันเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยเนาะแนวใส่กันน้อยๆแฮงไปโต
เห็นได้บ่นี่แนวใส่กับบุมี
เด้ฮะยื้อเอาตัวน่ะ น้ำเด้อทางล่างนะ
อันนี้บ่
แม่น
เนี่ยมันลงหูแล้วก็ปูกิน
อืม น้ำยังบ่ทันบกมันเลยอยู่แบบนี้เด้ตัวนี้กะ
แม่ นะ
อยู่ในหูเลย
ลงหูมาแล้วแถวนี้
อืมแม่น
หลายหักกระปูอยู่ในหู
จกเอาเลยอันนี้แฮงคักกว่า
บ่เอาเออคุ้นๆมันเนี่ยอยู่ในหูบ่ได้
เด้ตัวนี้กะ นี่ นี่
มันลงหูบ่ล่ะในในโตมันนี่
อืมบ่เอาก็อย่าปล่อยมันใหญ่
อือฮึ มันในหูอยู่ในหูจะพูดจะบออีก นี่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  นี่ได้เสย
ได้บ่
เด้
ปูหมุนเอาหอนในป่าเนาะ
อยู่ในหูมันเต็มอยู่นี่นี่นี่
บ่จกก็อย่าตัวมันนั่นน่ะ
อยู่ในหูมัน มันอยู่ในหูตัวนี้ก็ได้ ตัวหูตัวนี้ก็อยู่ในหู <laughs> บ่ทัน หลายอีหลี
เพิ่นน่ะมากมากเนาะพี่น้องมาก้านเพราะว่า เพิ่นมามาแต่บ้านหลายเดือนแหละแฮงคักแล้วเนาะ <laughs> แต่เก่านะสิบเอ็ด สิบสองโมงก็บ่ขึ้น
ป้า เด็กจังหน่อยไม้เต็มคือเก่าได้บางเลยนี่
หลายหั้นแหละเพื่อนเฮาเมื่อเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ในหูในพื้นนี่
อืม
มันบ่ขึ้นมาเด้ เอาย่างมามันลง เบิ่งในหูน่ะเต็มอยู่
นี่ค่ะเขาเห็นหอยตัวน่ะ
ไป
เด้ๆมองเชิงโคมนะ
นี่บ่
อืม
มือเห็นละ
เออ
แม่งที่เก่าก็มีเนาะนี่
มีบ่
หนึ่ง
อืมบ่จับไปยาตัวเดียวนึงปล่อยให้มันนะซะ
โมเมนต์เนาะ มันตายแล้ว ว้ามันคือเต็มปุละ
มาเบิ่งทางนี้ก่อน นี่ตัวนี้กะ
นี่นะ
ป้ากระปูตัวน่ะมันลงงูแล้วบ่จักใหญ่เลย ได้บ่โอ้ลอยในน้ำเลย
นี่
ใหญ่เติบเนาะนี่ กระปูตัวแม่อืมหอยน่ะ
ไหน
นี่
คักอีหลีว่าสิก้านเขียดแผนล่มเหลว
ปูอยู่เนาะหอยก็
แผนล่มเหลวแล้วบาดเห็นอะไรเนาะ
เออได้ได้ยังก็เอานะ
เฮาบ่มีแนวใส่และเด็กกระปู
เด็กตัวนั้นก็ลอยในน้ำอยู่ป้าดิโต
มาก้านมือหน้ายังมีอยู่ได้นี่
แม่น มื้อหน้าเฮาก็มาก้านไม้เนาะมื้อนี้ได้ส่ำใดก็เอา
ก็หากันก้านน้องเดียว
หมานอยู่ได้
ในหน้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดค่ะเฮ็ดข้าวใส่
แม่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวหยังใส่กะ เฮาก็พอได้มาหาอยู่หากินแต่เก่าก็มาหาขุดกระปู สองสามไหนาเนาะไหนาเหือเพิ่นเอิ้นว่า
นี่ อืม
อื้อลงน้ำเลยค่ะอันนี้
<laughs>
<laughs>
หักแล้วมันบ่ได้มีปีงเนาะ
บ่ได้มี
นี่นี่มาเบิ่งทางนี้เนี่ยเก็บไว้ซะก่อนแล้วเราจะไปเก็บตัวนี้นะมันบ่มีอันใส่
อืมแม่น
มาทำอีละเห็นแล้วเก็บไว้เลยนั่นเด้
เออผู้เพิ่นเก็บไว้
สองบ่อนพุ่นละ
กองกองอยู่เนาะ
หักบ่
มันคักเลย <laughs> จะพอเห็นนั่นน่ะอยู่เพิ่นเก็บหอยไว้เนาะ ผู้มันไต่ขึ้นเบิดเลย
มันเต็มมาเลยเห็นอะไรบ่มีอันใส่
หาเก็บแนวใส่เนาะ
เก็บไปก้อนๆกันไว้เนาะ
อันนี้นะใส่กระตาก็ได้หอยนะ
มันเต็มนะ
แต่ว่ากระปูอะไรมันมันสิไต่ออก
มันสิไปหาบ่อนใหม่อีกอยู่นี่
แม่น
ไปไปลองใหม่ปุ๊
ไป
ทางหน้าก็ยังมีทางเกิบปุ๊
อืม แถวนี้หาจะลงแล้วกินนี่เนาะ
แม่ลงย่างมาเห็นแล้วก็เลยเก็บน้อยนึง
เพิ่นเพิ่นเก็บเลย
ลงน้อยเดียวเลยในภายนี้แหละ
อืมลงนี่
เห็นบ่
เด้
ป้าไต่ลงหมดแล้วนี่
ตอนแรกนะเอาอันเอากระปุกมาใส่เขียดเนาะมีแต่กระปุกอันเดียว บริการเขียดได้ได้หอยบัดนี้
มันไต่ลงหมดแล้ว ป้าเหมือนหอยพี่น้องคักไอ้เลย
มันไต่ลงแล้วเนาะ
นี่เปิดไปซื้ออยู่ตลาดจักโลเท่าไหร่
โอ้แพงได้หอยอันนี้
แพงเขาแล้วนี่
เพราะว่าอันหอยหายากเนาะทางบ้านเฮาบ่ค่อยมี
อืม มันอยากดับมันล่ะ
หาอึดเด้ เพื่อที่ได้กินก้อยหอย
ป้าบ่ได้คิดว่ามันมีได้แถวนี้
แม่นเฮาก็บ่ได้พูดอะ
<laughs> อยู่นี่แต่เดินบ่ฮู้ว่ามีหอยนะพี่เด็ก
<laughs> แม่น อยู่บ้านเจ้าของเนาะโอ้ย บ่มี
มันมีแต่กลางคืนกลางเว้นน่ะมันบ่มี
ไผสิกล้ามากลางคืนเนาะคือฮู้หั้นแหละย้าน
แม่น แนวตัดกระปุกใส่ก็บ่มีเนาะ
เฮาก็บ่ได้ถือหยังมาเลยที่ว่าอันนั้นได้นะ มีแต่หากระปุกใหม่
ไปย่างเอาไปถอกใส่ตารถพุ่นละ
แม่นเอาเกิบเด้อระวังเนาะ อืมเบิ่งอีกก็เฮามัก ดูอีกก่อนนะ
ถ้าท่านในก้านในแถวนี้นะเด็กเห็นบ่ดิ
แม่นเด้นี่อืมไต่อยู่
ท่านในก้านลงไปใส่หันละ
นี่
หักเบิดอันใส่เลยได้บาทนี่เห็นได้เนาะ
เห็นแล้วก็อยากจับเอาจับเอาเนาะ ปาดกระตุกใส่ยังไคแน่อันนี้บ่ได้
ไปหาในป่ากระตุกเนาะ
อืม
หวยนะ
โธ่
มันจับอยู่ตามป่านี่ยังไงนะ
ลงน้ำเลยเพิ่นเฮ็ดคักอันนี้
ขักแล้วลงแล้วได้สำ
ได้พอกินเนาะมาการกันดีกว่าบ่มา
ได้หลายเลยแล้วนี่ พอแกงแล้วหอยนะ
อืมได้หลายเติบเลย หอยนะต้มใส่ใบอันมะกรูดเนาะ แซ่บเด้
ทั้งกระปูทั้งหอย
แม่นอบเพิ่นว่าอบบ่แม่นแกง
เหยียบยังวะ
หอยบ่
อ๋อกระตุก
คิดว่าหอย
มันแบบนี้ก็หลายหลายมันทำยังไงมันจะเอาปล่อยไปไว้
อืม ตัวน้อยก็บ่เอาให้มันใหญ่ก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนเด้อ
นี่ตัวนี้ก็
ไอ้ติ้งสิลงหู
อืม
นี่กลางคืนมันบ่รักได้
แม่น จับเอาก็ได้ยามเว้นนี่คือสิหลุดมือเนาะ
ยังเว้นนี่บ่เห็นซ้ำบ่เห็นมันลงอยู่หู
อืมแม่นเลย
แต่กลางคืนแล้วเอาเอามันได้ เป็นก้านสุดท้ายเพิ่นเอาแต่กลางคืน
เด้ตัวไหนกะเออมันลงน้ำเลย
พัด
ปวดคันบ่
ทันเด้
อืมได้เสย
ข้าวเด้
<laughs>
ไทยพุ่นละบ่มากระดำสุดละ
เออมันสู้เลยเนาะ
นี่ก็แควสีสุดาอะไรกัน
อืม
มาเก็บหอยก็เห็นหอย หอย
มีกระตุกใส่แน่ ถือโคมมาสองอันเนาะพากันแปลงตั้งแต่มือก่อนๆเพราะว่าสายโคมบ่เห็นก็เลยต่ออันนั้นเอา ใครแต่ว่ามีภัยอยู่พอได้มาการ
เก็บนี่ก่อนแป๊บนึง อยากเลาะให้เพื่อได้คะแนนมาน่ะ
<laughs>
มันขักเลย มาแล้วก็อยากเลาะแล้วแบบนี้เนี่ยหอยนะ อีกสองหน่วย มันใส่กับว่ามีเก็บ
นี่อันใส่เบิดเลยยังเลาะเต็ก แต่อยากอยากไปหาการเบิ่งเขียดทางอื่นเนาะบางทีได้ว่ะก็เลยเก็บกับปูกับหอยก่อน อืมมือตื้อๆเลย บ่ได้มีไพ่เนาะมีแต่ถือโคมมา
อ๋อทั้งกระปูทั้งหอยแบบนี้
ปู ยังได้อยู่ ใกล้ทางเนาะมันรถก็ได้
มันมีอันใส่เลย
เบิดแนวสายเลย <laughs> เด้ หอยมันสิอยู่แบบนี้เลยเนาะ นี่ หอย <laughs> ตัวใหญ่ๆพี่น้องพี่พี เอาไปอบหรือว่าก้อยกินก็แซ่บเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหอยเนาะโอ้ว่าดิโต หอยพี่น้องเอ้ยคักอันนี้ โตพี่พีเนาะอ้วนแห้งอยู่เลย มันอยู่ตามแคมน้ำนี่แหละทงนาเนาะแบบนี้เลย ไต่โคมหาอาจจะบ่เห็นบันไดดอก มาทางนี้กันเนาะ
คือมาถ้าเห็นเขา
หอยนี่พี่น้อง ฟูฟูอยู่
เห็นอะไรวะ
พ่อเพิ่นเห็นปลาพี่น้องปลายังเกาะ
โอ้โหเห็นไงเอาไง
ได้หมดเลย
เห็นไงเอาเหรอ
<laughs> ให้สิฮู้ มันมาได้ใส่แล้วแม่นอยู่บ่ ผู้มันไปผุดแล้ว
ตกไง
เอ้เสียใจอะไรเนาะเสียใจ
โอ้ปลาโคได้ซ้ำ
มันแม่นซะบ่
มีน
โอ้ยน้ำมักเลิกๆนึงก็อยากได้มันสิเป็นได้
มันมาจากไหนเนาะจะมีป่า
เอ้ามันลงมาบางทีกะแถวน้องนี่แหละมันฝนตกเด้
อ่า ฝนตกมันบืนเนาะ
โอ้ย
ปลาโคโอ้
บอกอยู่ว่าบ่ได้บ่ได้สิยังอยากเอา
ย บ่ได้ซ้ำ บ่เห็นเลยตัวกินนี่นะ
<laughs> บ่ได้
ต้องตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่เติบบ่อืมน้ำเลิกบ่เป็นหยังดอกตัวเดียวนี่
<laughs> แล้วแต่บักกี่หอยแล้ววาสนา
วาสนา ปล่อยให้มันเป็นแผลซะตัวเดียว กินหอยนี่แหละ
เอากับปูเข้าก่อน
<laughs>
ป้ากีแค่ไม่ขุบเอาแค่ผิดพลาดเนาะ
โอ้ยเอิ้นให้มาหาเนาะมันไปแล้ว
เอาแต่กระปูนี่กับพ่อแรกแต่นี่
กระปูก็พอแหละ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวครบพ่อพ่อเห็นอีกแล้วนี่
แม่นบ่
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช
มันเคยทั่วค่รับปู
ตัวนี้มันสิไปพุ่นได้จะต้องเน้นเบื้องนี้ให้หลายๆ
ตีเด้อตีตัวนี้ ตัวนี้
มันสิไปทางหลังค่ะนะเน้นเบื้องนี้หลายๆ
มีโอกาสตัวนี้
แม่นบ่
นี่
หนึ่ง
โอเคตัวนะไปให้ตัวหนึ่งตกเอาตัวนี้ให้ได้
สอง
เบิ่งลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน
สามคือบ่เห็น แม่นบ่ ปอ
สองตัวได้ตัวเดียว
บ่ว่าปอ บ่ว่า
ต้นหมามีใส่ก็หมาแม่เอ้ย
ปอ ตัวใหญ่แฮงอีหลี โอ้โห
ป้าเกือบได้สองตัวตัวหนึ่งก็ทำนี้แล้ว
เขาเอาขุ เอาขุมาสะปะ
ตัวหนึ่งทำนี้แล้วไปซับ
ว่าน้ำคนขี่โลเอาขุมาสะอะไรปะ
เห็นแล้วว่าบัดนี้เนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เนี่ยกี่หอยกับพ่อมกี่หอย
อันนั้นเบิ่งดูนะลองปะดูนะ
เอาเอากระปูเอาเอากระปูนี่
กับปูก็อยากได้บ่
นี่เอาเบิดเอ๊ะกิโล
อืม ป้าพี่น้องเอ้ยโตบักใหญ่นะอือเสียดายเด้
ป้าตัวซ้ำนี่ตัวนั่นนะ ทำไมก็ได้สองตัวเนาะ
เอาไปต้มสมเนาะ
ป้าเกือบได้สองตัว
อืมหมานแท้
ตัวตกใจว่าว่าไปตัวหนึ่ง
<laughs> ป้าพี่น้อง ปะเด้เขาอยากอยากเห็นหัวมันนะ
ป้ามันสิลงน้องอย่าเข้าเอากระปู
ไปปะอยู่ไกลๆปะ
เอากระปูไปเบิดแล้ว
เด้ไต่โอ้ยได้ปลาได้ปลาจนลืมของกระปู
เบิ่งแน่แน่ เต็มเบิดแล้วกระปูนะ
เต็มกระปุกเลยพี่น้องปลา ที่เจ้า
หากะเก็บน้อยเดียวนะ
ปลาคักอะไร บ่อยากเสือสายตานะ
เอาปูเนี่ยปู ตรงนี้เทิงก็ยังเบิ่ง
โอ้ตัวบักใหญ่ อืม มันสิเด่น มันสิมันสิไปนั่น
นี่
ปอตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ตัวนั่นกระสำนี่แหละ
อืมอยากได้ได้เห็นอะไร
เอาแล้วมันลงน้ำเหล็กแหละได้ตัวเดียว
เจ้าคือเห็นวะตัวหน้ามันเหลืองๆนี่คือเห็น
เห็นตาคนเคยก้าง
แม่นวะ
นี่
อืม
นี่เลยเนาะ
จับไว้เด้ออย่าอย่าอย่าอันนั้นมันเด้อ
ป้าตัวนะคำเป็นไม้ฟาดเอาซะเนาะ
เจ้าคือบ่ฟาดเอาซะ
จักเลยขึ้นบ่พ่อ
ถ่าให้แต่เฮาเบิ่งนั่นแหละเอามามาเบิ่งมาเบิ่งอยู่เอิ้นนะ
มันจะขึ้นมาไข่
อืม
สงสัยสองตัวผัวเมีย
ได้ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องมาแห่งอีหลี
เอาใส่ยังบานนี้
ปลาธรรมชาติเนาะ
หาในห้อยปะ ในห้อยบ่มีเนาะชอบใส่นี่เนาะ
ซบใส่หันก็ได้ โอ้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 
โอ้ย
อืมฮึค่อยๆจับเด้อ
อ่ะได้ตัวหนึ่งก็เอา
อืมจับแน่นๆแบบนี้มันสิดุดนะ
อ่ะมันบ่ไปเด้อ
เออเออ
เห็นได้
ได้ได้ปลาคอพี่น้องดีใจเนาะบ่ขึ้นจากน้องเลย
น้ำหาหมูมัน
<laughs> แม่นเห็นเพิ่นเห็นอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่ามันลงหมองน้ำเลิกมันก็ บ่ได้แล้วบัดนี้ก็ยาแล้ว ตัวเดียวกับป้าพี่น้องไปต้มเนาะ
การกระปูต่อไป
อืมอยากการกระปูต่ออีกแล้ว ได้กระปูก็จนเต็มกระปุกน้ำเนาะโพดละ คักอีหลี
ปลา
ได้ปลาตัวหนึ่งเนาะปลาคอใหญ่
ปลาตัวนึง
ได้ปลาคอใหญ่มันมันอยู่ดอก
พอดีสุดกระตุกไปหางสี่ถึง
แม่น ตัวบักใหญ่นะ
สั่งไหม
เลาะขึ้นมาแล้วเนาะเพิ่นไปการทางนี้อีก อืม ได้ปลาขอตัวหนึ่งแล้วก็ได้หอยหลายเติบเนาะกระปูแห้งเต็มกระตุกเลย สิไปถอกเบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเนาะ <laughs> อ้ามานอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้กะ ขึ้นมาพี่เด้อ โอ้ ได้เต็มกระตุกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเต็ม อันนี้ก็มีเต็มอยู่เห็นไหม
เด้ กระปูอันนี้ค่ะได้เต็ม เต็มกระตุกน้ำ
แม่หอยนะ
อันนี้หอยกับในนี่หอยนะบ่ปานใดเนาะได้ปลาคอตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยผู้
กระปูที่หลาย
มีแต่ว่าไปเบิ่งอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
เฮาสิมาถอกเบิ่งว่าได้หลายส่ำใดกระปูกะ
ปลา
ไปเบิ่งอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง
กี้นี่น้องละตีบ่เสือได้
แม่น
ว่าเห็นปลานะคุบอะไรมันเต้นทางข้างเพิ่นเราบ่เชื่อว่าปลา
<laughs> แม่นบ่ฮู้เนาะคิดว่าสิบ่ได้
บัดสุดท้ายเห็นอีกตัวหนึง
หมานอยู่ใด
จังจังเชื่อ
<laughs> เอาพี่น้องยังไงก็ไปพบกันอยู่เฮือนสิไปถอกเบิ่งเนาะโดย
แม่น
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะสิมาถอกกระปู โตใหญ่เติบพี่น้องอันนี้ อ่ะใส่ซ้ำบ่
ถอกเสยรถซ้ำมันแหละ
อ่าพี่น้อง
มันบ่ออกดอก
ผักอันนี้
ข้าวเดียวเต็มกระปุกเลย
แป๊บเดียวเนาะ
ดึงหัวมันออกแล้ว กีออกแล้วหัวมันนะ ดีกว่าไปขุดจนเมื่อยเนาะแต่แป๊บเดียว
แม่ ไปคุกจนเหนื่อยบ่ได้ซ้ำนี่
ปอนตัว
อ่าที่เจ้าขาย
โอ
อันนี้สิ้เป็นปลาก่อเนาะสิมาใส่ ในน้ำใส่ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันสิได้ จับมาเบิ่งดู ปอ
อ้าว
น
ใส่น้ำลายบ่บ่แม่นบ่ใส่น้อยหนึ่ง
บ่ พอดีแล้ว
พอดีบ่
เห็นมีแต่หาน้ำขางป้ามีทั้งป่าเห็นกระปู
อืม ใส่ปลาคอตัวหนึ่งเนาะมามา
มาขอก็เห็นสองสามโตพู มันเต้นจะล้มสลิม
อันนี้สิเป็นหอยเนาะหอยหยังเกาะ
หอยโข่ง
หอยโขงบ่
หอยโข่งกับเข่งของยางเลย
เอาสิถอกใส่ขู่หน่อยเนาะเอาขู่หน่อย
แม่ มันมีกระปูป่นนำได้
มันยัง เอาสิมาล้างเอาเนาะเปื้อนกันนะ
น่าอย่างล่างเอาก็ได้ ป้าตะมาดีเนาะมือนี้เนาะ
แม่ได้หลายเติบพี่น้องมานอยู่ได้ เลือกกระปูก่อน
มีสิได้เบิ่งดูฮะ
นี่หอยกัน อ่าติดตัว้
โอ โต
แบบหอยกับลายนะ
หอยกลายมีแต่หอยอันนั้นเนาะมีแต่หอย
แม่
โข่ง
มีแต่หอยโขง
ชื่อนี่หลายเติบไม่เป็นโลแหละ
แม่
ไปก้านข้าวเดียวได้แนวใดก็เป็นโลพู
โอ้ไปซื้อเพิ่นก็แพง
ฮะเก็บเก็บหอยออกซะ
เลือกหอยก่อนเนาะ ปนกันบ่ได้นะ
ทั้งกระปูทั้งปลาทั้งหอย
แม่
บอด
อ้ามันหนีมือ
<laughs> ไปรูปเนาะมันหนีบมันได้ฮะ
เห็นไหม
คอยงะอ๋อ
เห็นบ่
ใส่กระปุงใส่พื้นแล้วมันก็ออกเองมัน
มันเจ็บจังอยู่อ้าว
เอออีหลีหั่นแหละ คงอย่าต้องอย่าอย่าตีมือก็ออกนะ
ก็บ่ได้เจ็บเนาะ
แนวมันมันออกเอง
ซิวๆ ซิว
<laughs> ถึงกัดแล้วก็ซิว
ๆเบิดแล้วเด็กหอยกะ
ๆอ๋อต่อ
อ้ายปลาขอกะเบิกเสียออกมาหนึ่งหลายคนละ
บ่มันบ่หลายน้ำนะพอดีแล้ว
คอยว่าแบบให้มันพอดีพอดีนะ
เด้เด้เด้
เอาวันนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิเอาปูอีหยังไว้ก่อนเนาะหลายเติบเลย หอยก็ได้ทำสิก้อยอบก็ได้เนาะ อบใส่อันนะคะนะแซ่บเลย
มานะดุแต่แท้
มา
ไปหาอยู่หากิน
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่สิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาหากระปูหาหอยตรงไหทงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ พอที่เนาะพอได้กินเนาะพี่น้อง โดยอาคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี